23:46 นาทีนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดอย่าได้ห่างแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาที่2ด้วยครับ ขณะนี้ขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 85 ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชเที่ยวกำหนดเวลา 19:55 น.ที่ล่าช้ามากำลังเข้าสู่ชานชาลาที่ 2 ครับ
ช้าเกือบ4ชั่วโมงนะครับ233นาทีนะครับ
Attention please, the express train number 85 service to นครศรีธรรมราช is approaching platform 2. Passenger at platform 2, please stand clear of yellow line. Thank you.
ปิดเป็นขบวนสุดท้ายเลยนะครับของเส้นทางสายใต้นะครับรถด่วน85นะครับ ขบวน39
ขบวนประจำของผม
มุ่งหน้าไปก่อนแล้วนะครับ
ก็ว่าได้ ทั้งขามาแล้วก็ขาไป ของขบวน86ทับ 85เอาละครับ
ฮิตาชินะครับ 4513นะครับมาเส้นทางสายใต้บ่อยนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนที่85ขบวนรถด่วนสายใต้
มีรถอะไรมาครับ
85ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชเที่ยวกำหนดเวลา 19:55 น.ที่ล่าช้ามาเดินทางกลับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถด่วนสายใต้ที่85ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับจะต่อรับส่งสถานีบางบำรุง
โอ้จะไปถึง นครศรีธรรมราชนี่สงสัยจะช่วงเย็นเลยนะครับ
สถานีต่อไปตามลำดับครับ
ปกติไปถึงนครศรีก็ ประมาณเที่ยงกว่านะครับ ถ้าเสียเวลาก็บ่ายโมงกว่า พรุ่งนี้ต้องมีถึงช่วงเย็นแน่นอนครับ โอ้ยผู้โดยสาร พอได้นะครับถือว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวก็มีขึ้นตามลายทางอีกนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังเหลือขบวนด่วนที่51รถเร็วที่107แล้วก็ รถเร็วที่141นะครับ ที่ยังไม่ออกต้นทางเลยนะครับ